สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi Triton นะครับ สองจุดห้า ดีเซล วี จี Turbo นะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบสาม นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูบอดี้กันก่อน นี้ไฟหน้านะครับต้องขัดนะฮะ แต่ว่าไม่มีแตกหักนะ ไฟมุมอะไรเงี้ยไม่มีแตกหักนะครับ ไม่มีอะไรตายด้านใน แล้วก็ไฟสปอตไลท์ก็ต้องขัดนะครับ แต่ว่าพลาสติกสีดำๆเนี่ยยังไม่มีแตกหักเลยนะฮะโอเคแล้วครับ แล้วก็รังผึ้งด้านล่างเนี่ย กับกระจังหน้าด้านบนเนี่ยซี่ๆโลโก้โครเมียมอะไรต่างๆเนี่ยสภาพดีไม่มีแตกหัก ไฟด้านเนี้ยมันต้องขัดนะ มันยังใสไม่พอนะ แต่ข้างในอ่ะไม่มีแตกหัก แล้วก็ไม่มีแมลงตายด้านใน ส่วนไฟด้านนี้ไม่ต้องขัดแล้วนะ ใสแล้ว แล้วก็อาจจะเก็บความสะอาดนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็พลาสติกสีดำๆเนี่ยยังอยู่ครบ ไม่มีแตกหัก อันนี้ผมให้ดูรังผึ้งใกล้ๆนะ แล้วก็มาที่นี่ครับ โป่งที่เป็นสีเทาเนี่ยครับ ยังไม่มีรอยเบียดอะไรเลยนะครับ แล้วก็ล้อนะฮะ ล้อแม็กสี่อันเนี่ยสภาพดี ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ อันนี้ครับ ทรงของโป่งสภาพดี ไม่มีรอยเบียดกาบข้างนะครับ ยังอยู่ครบ กระจกก็ไม่เคยโดนเบียดเลยนะครับ กระจกไม่มีแตกนะครับ โครเมียมอะไรยังอยู่ครบ ตรงที่บอกไม่มีแตกก็คือตรงนี้นะฮะ จะไม่มีรอยเบียดอะไรเลยนะ โอเค บอดี้รถสวย สะอาดตา แล้วก็มาดูโป่งตรงนี้กันบ้าง โป่งตรงนี้สภาพดีมาก ไม่มีรอยเบียดเลย ล้อก็เหมือนกันนะ สภาพดีไม่มีรอยเบียด สติกเกอร์ triton ยังอยู่ครบ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงมากผ่อนสบายๆ ฟรีดาวน์เนี่ย ซื้อรถแล้วมีเงินเหลือใช้เนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าผมจะเอาเงินให้คุณนะ แต่หมายถึงว่าซื้อรถแล้วเนี่ย เวลาคุณผ่อนเนี่ย คุณไม่ได้ผ่อน แปดเก้าพันนะ แล้วเหลือเงินเดือนแค่ สามสี่พัน หรือ สองสามพัน นะ คันนี้ผ่อนแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วคุณก็ยังมีเงินเหลือไปทำอย่างอื่น ไปใช้จ่ายภายในครอบครัวหรือว่าใช้เก็บไว้เพื่อจะทำธุรกิจในอนาคตนะครับ คันนี้ก็ผ่อนสบายๆ แล้วที่สำคัญเนี่ย คุณได้รถสี่ประตูนะครับ ที่สภาพดี ได้ตัวสูงนะ ถ้าคุณแคร์เรื่องคุณสมบัติการใช้งาน แล้วก็แคร์เรื่องความสะอาด แคร์เรื่องราคาอย่างเงี้ย ผมอยากให้คุณมองคันนี้นะครับ โอเค แล้วก็นี่เป็นทรงโป่งเขาด้านนี้นะฮะ ไม่มีเบียดเลย แล้วก็ที่ผมไม่ได้พูดนะครับ ไฟท้ายอ่ะ ก็ไม่มีแตกหักนะฮะ แล้วก็กันชนท้ายก็มีให้ ล้อเนี่ย ไม่มีรอยขีดข่วน แล้วก็ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้มาจากโรงงานนะ แต่ว่าเขาติดเพิ่มมานะครับ เขาแต่งมานะครับ บันไดด้านนี้ก็มีให้นะครับ แล้วก็คิ้วตรงขอบประตูอะไรมีให้ครบ แล้วก็นี่ครับ กระจกนะฮะ กระจกกับไฟนะครับ ไม่มีแตกไม่มีเบียดนะครับ แล้วก็โครเมียมอะไรเงาเลย ทรงโป่งอะไรตรงนี้นี่เป๊ะเลย ล้อก็สภาพดีนะครับ ก็โดยรวมคันนี้ผมชอบนะฮะ ก็เหลือแค่ภายในเนี่ย ที่เหลือเบาะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นเบาะหนังเนี่ยครับ ที่ยังเอาไปเก็บความสะอาดกันอยู่นะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูเฉยๆว่ามีรถใหม่เข้ามาแล้วก็เป็นรถที่เราอยากแนะนำนะ เพราะว่าราคาเนี่ยอยู่ สามแสนเจ็ดพัน บาทนะ แต่คุณได้ถึงปี สิบสาม เลย ว่าเฮ้ย อย่างนี้ต้องใช้เงินดาวน์ใช่ไหม คุณโยนแม่งทิ้งไปเลย ฟรีดาวน์ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็มี W Smart หรือว่าประกันฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ ใครที่สนใจรถโทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพรรณรัตน์ หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K.อมรรัตน์ Line ไอ ดี at sign wgy ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะ ทุกคนก็อยากลองขับก็มาเลยที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะ ก็ดูกันนะครับ ใครที่เอาไปแล้วเป็นประโยชน์ก็เอาไปนะ เดี๋ยวจะมีคลิปเต็มให้มากกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็จะถ่ายแค่นี้ไปนะครับ เหลือภายในนะที่ยังไม่สะอาดเท่าไหร่นะ ก็ถ้ามีรถใหม่ก็จะถ่ายสั้นๆอะไรแบบนี้ให้อีกนะ เดี๋ยวเจอกันทุกคนสวัสดีครับ